แล้วมาแข่งรถก่อน หนึ่ง หนึ่ง ไป โอ้รถนี้คันชนะนะครับ เอาไปสองแล้ว รับทราบ ตืดตืดตืด ตืดตืดตืดส่งด้วยนะครับส่งรถมาอยู่ที่อันดับ อันดับอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ติดตีดีดีติดติด อยู่ระดับหนึ่งไปนะ โอเค มาเริ่มต่อไปกันเลย เริ่มมันเริ่ม
มือดิ จะเอาไปยัดล่ะจะเอามือไปยัดดิ
มา อันหนึ่งกับสองสาม วันที่กุลี เออคันไหนชนะวะ อ่าคันนี้ชนะครับ เอาไปอยู่ที่อันดับไป วีโววีโววีโว มา โอ้ ตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันหนึ่งสอง S C I โอ้ เอสคันนี้ชนะป่ะ รถคันนี้ชนะโอ้ยรถ รถเก่านี้มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ เค เอามันไปรับเลย ก็ ดื้อ โอเค เริ่มกันเลย อันหนึ่งกับสอง พัม โอ้ รถคันนี้ชนะพามันไปส่งไหน
คันนี้ชนะ
ใช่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  เอาพวกนี้ไปด้วย พวกนี้ชนะ โอเค นี่ไงโอ้ อ้าว คันนี้ชนะ เอาไปส่งเลย หนึ่งสองสาม ยี่ โอเค สัตว์นี้แล้วนะครับทุกคน มาดูกันหนึ่งสองสาม รถคันนี้ชนะเอาไปส่ง รถคันนี้ต้องลงโทษ เยี่ยม